สวัสดีครับ วันนี้ผมมาเที่ยวนอร์เวย์นะครับ ก็ตอนนี้ผมอยู่ในรถรางครับ รถรางกำลังจะเลี้ยวแล้วครับ ที่นี่คนข้ามถนนก็จะเยอะหน่อยนะครับ แล้วก็มีผีเยอะด้วยนะครับ นี่ครับ ตรงนี้เป็นทางม้าลายแม้แต่ผีกะโหลกก็ข้ามถนนนะครับ ตอนนี้กำลังขับไปเข้าไปในเมืองครับ เพื่อไปซื้อของครับ ตอนนี้รถรางก็ซิ่งมากเลยครับ นี่มีคนเดินอยู่ข้างถนนด้วยครับ ตรงนี้มีไฟแดงอยู่ แล้วก็มีรถรางขับไปแล้วครับ มีคนเดินอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ ตึกนี้ก็ดูสวยๆดี ที่นี่ผีเยอะนะครับ แม้แต่ตรงหน้าตึกก็มีผีสีขาวๆด้วยนะครับ ข้างในตึกนี้ครับเหมือนมีอะไรก็ไม่รู้นะครับ เป็นเหมือนเป็นเหมือนงานศิลปะนะครับ เหมือนเขาขายนะครับ แล้วก็มีคนเดินผ่านไปเมื่อกี้นะครับ อันนี้เหมือนรถรางหยุดอยู่อะครับ เพราะว่าไฟแดงหรือไม่ก็คนข้ามถนนนะครับ หรือไม่ก็ส่งคนลงอยู่นะครับ ตอนนี้ก็รถรางหยุดอยู่ใกล้ไปยังครับเนี่ย อืม รถรางออกแล้วนะครับ รถรางไปได้แล้วครับ ไฟเขียวแล้วครับ รางเลี้ยวไปฝั่งนี้นะครับ สวนกับรถรางอีกคันนึงด้วยครับ นี่ข้างในมีคนเยอะมากเลยครับ คนเยอะกว่ารถรางเราอีกนะครับ ขับไปเรื่อยๆครับ ตึกข้างหน้านี้ก็ดูสวยดีนะครับ ข้างหน้านี้มีเหมือนห้างประดับไฟอยู่ด้วยนะครับ สวยดีนะครับ ตรงนี้เหมือนรถก็หยุดอยู่นะครับ แล้วก็ข้างๆเหมือนมีน้องไข่ฟอนเจอร์ครับ แล้วก็มีคนรูปคนใส่เสื้อสีส้มอยู่ด้วยนะครับ เป็นเหมือนคนนางแบบโฆษณานะครับ รถใกล้ออกยังไงครับ ตอนนี้ติดไฟแดงอยู่ อุ้ย รถออกแล้วนะครับ ผ่านห้างนี้ไปแล้วนะครับ เขาประดับไฟไว้ด้วยนะครับ ข้างหน้ามีไฟเขียวนะครับ ไปได้เลยนะครับ ตึกข้างหน้านี้ก็ดูสวยดีนะครับ แค่นี้นะครับ